สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังเป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองแดงรมดำนะครับออกปีพ.ศ. 2519มาให้ทุกท่านได้รับชมกันเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาหลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมจุดสังเกตแรกนะครับผมจะดูนะครับบริเวณเส้นใต้ประคตนะครับบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นหนาๆนะครับผมอาจจะไม่คมมากนะครับจะตื้นๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู จุดสังเกตแรกนะครับที่ผมจะดูเนี่ยบริเวณนะครับใต้ประคตนะครับบริเวณตรงนี้นะอาจจะเป็นเส้นตื้นนะครับเป็นเส้นหนาๆนะครับนูนขึ้นมานะครับผมด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆลักษณะแบบนี้นะด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเส้นหนาๆนะครับตื้นนะครับผมลักษณะเป็นรอยเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะแล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งขวามุมล่างนะครับบริเวณตรงขอบลวดนะครับผมบริเวณตรงพื้นขอบลวดเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับนูนขึ้นมาแบบโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งขวานะครับมุมล่างนะครับบริเวณตรงนี้นะตรงพื้นนะครับเส้นลวดเนี่ยด้านล่างนะครับจะเป็นเส้นลวดหนาๆนะด้านบนเนี่ยจะเป็นขอบนะครับเส้นลวดนูนขึ้นมาคมลักษณะแบบนี้นะจะโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่2นะแล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตัวหอหีบนะครับผมด้านข้างหอหีบด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงตัวหอหีบนะครับผมบริเวณตรงนี้นะด้านล่างมุมฝั่งซ้ายนะครับผมเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนาๆนะและด้านบนหอหีบเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับลักษณะคล้ายๆตัวหอหีบนะครับผมเป็นเส้นลวดเล็กๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่3นะครับผมเส้นลวดตรงเนี้ยเขาจะเป็นเส้นลวดแบบคมเลยนะครับผมลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่3นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณใต้แขนนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับบริเวณตรงนี้นะอาจจะมีก้อนนะครับผมก้อนใหญ่ๆนะครับเป็นก้อนผื่นนะครับผดๆนะครับอยู่ในก้อนนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายนะครับบริเวณแขนนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีก้อนนะครับผมเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับผมบริเวณในก้อนเนี่ยก็จะเป็นก้อนผื่นๆนะครับมีรอยจ้ำๆนะครับอยู่ในก้อนลักษณะแบบนี้นะครับผมผมเอียงให้ดูนะครับเป็นจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับมุมล่างฝั่งขวานะครับบริเวณตรงพื้นเหรียญนะบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับผมเป็นขีดลอยๆนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมล่างนะครับฝั่งขวานะครับบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับนูนๆนะครับลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นตำหนิในแม่พิมพ์เบื้องต้นของผมนะครับในการพิจารณานะครับผมเห็นไหมอาจจะนูนลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกัน ลักษณะของรูเจาะด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นรูเจาะลักษณะแบบนี้นะครับจดจำให้แม่นนะลักษณะรูเจาะเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณพื้นผิวเหรียญกันบริเวณพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นรอยกระหนกลักษณะแบบนี้นะครับจะไม่มีขอบนะครับผมขอบด้านในเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กๆลักษณะแบบนี้นะแล้วก็จะมีไข่ปลานะครับอยู่บริเวณด้านในนะครับผมบริเวณพื้นด้านในเนี่ยก็จะเป็นผิวตึงๆลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะลักษณะของพื้นนะครับผมก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะครับผมเส้นลวดตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมานะครับบริเวณตรงพื้นตรงนี้ก็จะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับผมลักษณะของตัวหนังสือนะครับผมเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้ก็จะมีผื่นๆนะครับเล็กน้อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมล่างฝั่งขวานะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะ ผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้านะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้เรานะครับ อันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมพื้นเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมอาจจะมีเม็ดลอยขึ้นมาบ้างนะครับเล็กน้อยลักษณะแบบนี้นะเม็ดไข่ปลานะครับผมบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นลูกๆนูนขึ้นมานะครับเส้นลวดเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมานะครับบริเวณด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นกระหนกลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับบริเวณใบหน้าของท่านนะ บริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับลำตัวองค์พระนะครับผมลักษณะลำตัวองค์พระเนี่ยเส้นลวดนะครับบริเวณสังกติเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนูนขึ้นมานะครับลักษณะแบบนี้นะครับผม จะเป็นลักษณะตื้นๆลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับลำตัวตรงกลางนะครับผมบริเวณลำแขนนะครับบริเวณตรงเนี้ยถ้าบริเวณตรงนิ้วมือบริเวณตรงนี้นะครับขยับนะครับผมจะราคาเนี่ยจะถูกกว่านะครับผมจะต้องไม่ขยับนะครับถึงจะได้ราคาแพงกว่านะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมจุดสังเกตด้านหลังกันจุดสังเกตแรกนะครับผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับบริเวณนะครับตัวหนังสือบริเวณตรงนี้นะอาจจะมีเส้นแตกนะครับเชื่อมติดกันนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมจุดสังเกตแรกนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับเชื่อมติดกันนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเป็นเส้นลวดนะครับเล็กๆคมเลยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมนี่ผมเอียงให้ดูนะครับผมลักษณะเห็นไหมจะคมลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตแรกนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณนอนหนูนะจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงนะครับเป็นเส้นลวดเล็กๆคมๆลักษณะแบบนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมล่างตรงกลางนะครับบริเวณนอนหนูเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับเป็นเส้นลวดแตกนะครับคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมเป็นเส้นลวดเล็กนะครับคมเลยนะครับแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่2นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณเส้นลวดยันนะครับบริเวณตรงนี้นะด้านบนเส้นลวดยันเนี่ยจะมีเส้นซ้อนนะครับอยู่ด้านในนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับด้านบนเนี่ยเส้นลวดยันนะครับด้านบนเนี่ยจะมีเส้นซ้อนนะครับอยู่ด้านในนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับเห็นไหมอาจจะมีเส้นซ้อนนะครับอยู่บริเวณด้านในนะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับเนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับบริเวณตรงนี้เห็นไหมครับเส้นลวดเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดตรงนี้นะ บริเวณด้านบนด้านในเนี่ยก็จะมีเส้นนะครับเส้นซ้อนอยู่ด้านในบริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะมีเส้นนูนๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณอักขระนะครับด้านบนเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับลงมานะครับเชื่อมติดกับอักขระมุมล่างนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมอักขระนะครับบริเวณด้านบนนะครับบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับเชื่อมติดกันนะครับบริเวณอักขระมุมล่างนะครับผมเห็นไหมเนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับจะเป็นเส้นคมๆลักษณะแบบนี้เลยนะโดดเด่นขึ้นมาบนพื้นเหรียญเลยนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่4นะครับผมบริเวณตรงนี้นะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมดูนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณอักขระนะครับผมบริเวณใต้อักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกขนแมวนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดูบริเวณนะครับอักขระนะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับผมใต้อักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นเส้นลวดคมๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นเส้นลวดเล็กๆนะครับคมเลยนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะนี่ผมเอียงให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับผมรูเจาะกันบริเวณนะครับผมรูเจาะด้านหลังนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นรูเจาะลักษณะแบบนี้นะครับรูเจาะเนี่ยเขาจะไม่ใหญ่มากนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับลักษณะรูเจาะนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณพื้นผิวเหรียญกันบริเวณพื้นผิวเหรียญนะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นรอยเหนอะๆนะครับผมขอบลวดเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดหนาๆลักษณะแบบนี้นะครับแล้วบริเวณตรงพื้นด้านในเนี่ยก็จะเป็นรอยเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาของผมนะ อันนี้ก็คือพื้นนะครับผมบริเวณด้านบนนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะของพื้นเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นผิวนะครับเหนอะๆกว่าด้านหน้านะครับผมจะมีรอยตึงๆลักษณะแบบนี้นะครับแต่รอยเหนอะๆก็มีบางส่วนนะครับแล้วขอบนะครับผมขอบด้านนอกเนี่ยจะเป็นขอบแบนนะครับยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณนะครับตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กๆนะครับคมนะครับเป็นแท่งๆลักษณะแบบนี้นะครับผมอาจจะมีรอยเหนอะๆบ้างนะครับในบริเวณนะครับตัวหนังสือนะครับบริเวณอย่างนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะบริเวณตรงนี้จะเป็นรอยเหนอะๆเล็กน้อยเห็นไหมครับผมตะแคงเหรียญให้ดูเนี่ยจะเป็นรอยผื่นๆนะครับเหนอะๆเล็กน้อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมแล้วบริเวณตรงขอบเนี่ยก็จะเป็นรอยเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณด้านบนนะด้านล่างเนี่ยเขาจะตึงกว่าด้านบนนะครับผมบริเวณเส้นลวดนะครับตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับนูนขึ้นมาคมลักษณะแบบนี้นะครับผม จดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะบริเวณอักขระเห็นไหมครับผมก็จะเป็นเส้นลวดนะครับเหลี่ยมๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับด้านข้างกันบริเวณนะครับหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายนะครับผมก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งซ้ายลักษณะตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับถ้ามีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผมลักษณะเนี่ยตัวตัดนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับบริเวณหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาบริเวณหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวานะครับก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมเนี่ยเห็นไหมลักษณะรอยตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณตรงกลางนะครับผมถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งมาทางไลน์นะครับผมจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะผมทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวานะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมลักษณะตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณตรงตูดเหรียญนะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ย รีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ